สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาพูดถึงชะตาชีวิต 12 ราศีในช่วงเดือนมกราคมปี 2560 ว่าจะมีชะตาชีวิตอย่างไรนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับสำหรับในครั้งนี้เป็นของชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปี 2560 นั้นในช่วงเดือนมกราคมนะครับ คุณจะมีความสำเร็จที่โดดเด่นในเรื่องของการงาน คนที่รอขั้วตำแหน่งอยู่มีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งหรือได้รับการโปรโมท นะครับโดยเฉพาะที่ชาวราศีตุลที่เป็นเพศชายในช่วงเดือนมกราคมปี 2560 คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือคุณกำลังจะเริ่มอะไรก็ตามจะมีความสำเร็จ จะได้รับการนับหน้าถือตาจากคนรอบข้าง ส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมกราคมปี 2560 นั้น ชะตาชีวิตของชาวราศีตุลจะมีการหมุนเงินอย่างมากทีเดียว เข้าซ้ายออกขวา จะหมุนเงินนะครับ จะมีความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นคง คือตำแหน่งการงานดีก็คือการงานดีไม่เกี่ยวกัน แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ย จะมีความรู้สึก กังวลใจไม่สบายใจเกี่ยวเรื่องการเงิน และการเงินมันก็ทำให้เราไม่สบายใจด้วย มันหมายความว่ามันมีเข้ามาได้ง่ายๆแต่ออกไปอย่างรวดเร็ว เหมือนเราเป็นทางผ่านของเงินยังไงอย่างนั้นสำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนมกราคมปี 2560 ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ เต็มไปด้วยจินตนาการเพ้อฝัน มันเป็นรักแบบเพ้อเพ้อ เช่นคุณอาจจะไปหลงรักคนคนหนึ่งผู้ชายชาวราศีตุลอาจจะไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงชาวราศีตุลอาจจะไปหลงรักผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็เก็บมามโนเพ้อเพ้อคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นไปวางพล็อตเรื่องเอาเองเหมือนนักเขียนนิยายเลยครับแต่สุดท้ายแล้วความรักมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด มันเป็นในลักษณะของความรักที่มันเป็นจริงๆของมันน่ะก็คือว่า มันยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้าไปไหนมันยังอยู่กับที่หรือมันค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์คืบหน้าไปค่อนข้างจะช้านะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเรื่องความรักในช่วงเดือนมกราคมปี 2560 ในด้านสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีตุลผมให้ระวังเกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้สำหรับผู้หญิงชาวราศีตุลให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกนะครับหรืออาจจะเกี่ยวกับสุขภาพที่ มันมาจากการที่คุณกินอาหารไม่เป็นเวลาก็ได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงเดือนมกราคมปี 2560 ส่วน keyword ตรงนี้นะครับในเรื่องของ ชาวลัคนาราศีตุลเขาอธิบายตรงนี้นะครับเขากำลังจะบอกว่า ในเรื่องของความรักเนี่ย นะครับมันเป็นไพ่เสือกำลังขึ้นมาอยู่ในสัญลักษณ์ของความโดดเดี่ยว มันดันเสอะขึ้นมาอยู่บนยอดหญ้านะครับที่มันมีความรู้สึกไม่คุ้นเคย ไพ่ตัวนี้สัญลักษณ์นะครับข้างล่างเขาเขียนเป็นตัวจิ้งแปลความหมายคือฟ้าร้องหรือฟ้าผ่า มันบ่งบอกถึงช่วงนี้ความรักของคุณนั้นมันเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่แน่นอน แล้วก็ ถ้าจะมีความรักก็คือไปแอบรักเขาข้างเดียวแหละครับแล้วไปมโนเอาอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้คือความรักของชาวลัคนาราศีตุล ส่วนในเรื่องของการงานเมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วว่าจะได้รับตำแหน่งนะครับซึ่งในนี้ก็ให้สัญลักษณ์ที่ดีจริงๆซะด้วยนะครับออกมา confirm นะครับเป็นไพ่จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ยืนอยู่บนแท่นปูนที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงแล้วนะครับแล้วข้างหลังจะเห็นเป็นรูปกระบองเพชรแทนความหมายในแง่ของความอดทน เป็นแทนความหมายในแง่ของความยั่งยืนฉะนั้น ถ้าชาวราศีตุลรอขั้วตำแหน่งอยู่ในช่วงเดือนมกราคมปี 2560 คุณเชื่อได้อย่างหนึ่งเลยว่าตำแหน่งตรงนี้มันไม่ได้มาแบบไก่กานะครับมันไม่ได้มาแบบฟลุกๆไม่ได้จับฉลากก็ได้มามันมาจากความสามารถของคุณจริงๆและมันมีเกณฑ์ที่จะอยู่ได้อย่างมั่นคงซะด้วยก็ผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปวันนี้สวัสดี